ทุกคนคะ ตอนนี้แม่กำลังจะพาน้องไป ไปฌาปนกิจที่วัดนะคะ จริงๆอ่ะแม่ไปไม่ทันแล้วเพราะว่า มันมันมันเย็นแล้วไม่มีไม่มีพระแล้วก็วัดเดิมๆคงไม่ได้ไปแล้วนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยแม่ไปติดต่ออีกวัดหนึ่งนะคะ ไปติดต่ออีกวัดหนึ่งไว้ก็คือวัดคลองเตยในเขารับนะคะเดี๋ยวยังไงเนี่ยแม่พาทุกคนไปพร้อมๆกับแม่นะ แม่ได้พาทศกัณฐ์มาส่งแล้วนะคะทุกคน แม่มาที่วัดคลองเตยในนะคะแม่ไม่เคยมาที่นี่นะคะ แต่ว่าแม่ต้องมานะคะเพราะว่า น้องไม่สามารถที่จะอยู่ข้ามวันข้ามคืนได้เพราะน้องเป็น พยาธิแล้วก็ปรสิตในร่างกายเยอะมากนะคะ มีคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมไม่ถ่ายพยาธิให้น้องน้องได้รับการถ่ายพยาธิแล้วนะคะ แต่พยาธิที่มันฝังเข้าไปในร่างกายน้องที่กัดกินอวัยวะน้องก่อนหน้านี้ค่ะ มันไม่ยอมออกไปนะคะเพราะว่า มันเขาเรียกว่ามันเป็นปรสิตชนิดหนึ่งซึ่งไม่ใช่แค่พยาธิอย่างที่เราเห็นกันนะคะ มันก็ฝังอยู่ในร่างกายน้อง ทีนี้เราก็มาภาวนาในเรื่องของสีดานะคะ ให้น้องได้อยู่กับเรายาวๆ
เจ้า
ข้าพเจ้า
ขออุทิศ
ขออุทิศ
ให้กับทศกัณฐ์
ให้กับทศกัณฐ์
ขอให้ไปเกิด
ขอให้ไปเกิด
ในภพภูมิที่ดี
ในภพภูมิที่ดี
มีร่างกายครบสามสิบสอง
มีร่างกายครบสามสิบสอง
ชาตินี้
ชาตินี้
หมดเวรหมดกรรม
หมดเวรหมดกรรม
จากการเป็นแมว
จากการเป็นแมว
ชาติหน้า
ชาติหน้า
ขอให้ไปเกิด
ขอให้ไปเกิด
ในสุคติภพ
ในสุคติภพ
ที่ดี
ที่ดี
เช่นมนุษย์เป็นต้น
เช่นมนุษย์เป็นต้น
มีแต่ความสุข
มีแต่ความสุข
ความเจริญรุ่งเรือง
ความเจริญรุ่งเรือง
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สา ธุ ตามด้วยพานดอกไม้ กรวดน้ำให้เขา ยะ ถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังขิปเมวะสมิชโตสัพเพปุเรนตุสังขปาจันโทปันนรโสยะถามณิโชติละโสยะถา สัพพิติโยวิวันชันตุสัพพะโลโควินาสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆ ยุโกภวะอภิวาทนาสีเลสันจาวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวาทานติอายุ
อ๋อ สัตว์ไม่สบายนะลูกไปสู่สุคติภพที่ดีนะลูกนะ แม่รับน้องกลับบ้านด้วยกันนะคะทุกคน ไปลูกปะกลับบ้านกัน
พาทศกัณฐ์กลับบ้าน
มันจะมืดหน่อยนะคะ ฝนตกด้วย ไปกลับบ้านกันลูก